ถือตะกร้าเองด้วย เธอจะซื้ออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นข้าวอ่ะ ข้าวอ่ะ
สิ
ถือตะกร้าด้วยสิ
เธอจะซื้ออะไร
ถือตะกร้า
วันนี้การ์ตูนมาเดินเซเว่นเองนะ เธอจะซื้ออะไร เมื่อไหร่เธอจะซื้อได้เนี่ย
เธอจะซื้อขนมมาไหนอ่ะ ซื้ออะไร เฮ้ย อันนี้นมเปรี้ยวไหม นี่เหรอ
ซื้ออันนี้นะ
เอาอันเดียว เอาอันเดียวพอลูก เอาอันเดียว
ได้ขนมช้อปปิ้งเก่งนั่นน่ะ
โอ้ย หนูชอบเหรออันเนี้ย เกียมเนี่ยเหรอ
ซื้อให้ป๊าป๊ากินใช่ไหม
เอาอันนี้
วันนี้พาการ์ตูนมาซื้อขนมนะ
โอ้ ข้าวโพดด้วย
โอ้ ซื้อเยอะจังเลยอ่ะ มีตังค์จ่ายไหมเนี่ย
มีตังค์จ่ายไหมเนี่ย นายเอาตังค์มาหรือเปล่าอ่ะ
ดูขนมสิ ขนมอะไรบ้าง ขนมข้าวโพดกับอะไร
ไอติม
ขนมไอติมเหรอ
คุณกินน้ำส้มไหมอ่ะ
กิน กินน้ำอะไร ได้น้ำส้มมาขวดหนึ่ง
เออ
พอยัง
ใหญ่จะฟัด
เออ หนักแล้วยัง
หนักใช่ไหม
โอ้ โอ้ ซื้อขนมไปไหนเนี่ย
หนักไหมอ่ะ
จะซื้อขนมไปไหนเนี่ย แก้วหนึ่ง ครีมลาเต้ เธอจะซื้ออะไรอีกอ่ะ เธอไม่ต้องซื้อรถเลยนะ เธออ่ะ เอารถไปทำหายหมดแล้ว ไม่ต้องซื้อแล้ว ไป เราไปดีกว่า เธอซื้ออะไรอีกอ่ะ อันนี้เธอกินเหรอ เธอกินจริงๆเหรอ ว้า จะอยู่ขนมว่าเลียว โอ้ย เจอผู้สาวด้วย
ซื้อเผื่อกูฮะ
ซื้อเผื่อพี่ชูด้วยเหรอ
เอาอันนี้
ก็เนี่ยแหละบูมูเต้นู่นเนาะ มาเจอผู้สาวเซเว่นด้วย
เอาอันนี้ได้ไหม
พี่ชูจะมาเจอหลานด้วย หลานมาเซเว่นด้วย จ่ายตังค์ก่อน
ได้จ้า เอาเอ็ม
โอ้ จะมาหยอดเหรียญอีกแล้วเหรอ
หมุน หมุน
หยอดตุ๊กตาก่อน
หมุนมานี้
มาเซเว่นทีไรหยอดแต่อันนี้อ่ะ ใช่ไหม
ได้แล้ว ได้แล้ว
หมุน ไหน ดูสิ มีอะไรอยู่ข้างใน
หยิบมา
ได้ไหม ไหนดูหน่อยแม่จ๋าดูหน่อยคืออะไร
อยากเอาลูกบิดอะ
ไหน ไม่เอาลูกบิด ไหนดูหน่อยอะไรอยู่ข้างใน อะไรอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้น้องหมีน่ารักมาก
ไหนดูหน่อย นี่ได้น้องหมีน่ารักมากเลย
ไป
ไปแล้วไม่เอาแล้ว
หมดแล้ว ไม่มีเหรียญแล้ว
บ๊ายบาย ไปแล้ว
ไม่มีเหรียญแล้วลูก